สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาเฉลยนะคะสำหรับแบบฝึกหัดที่พี่ลงไปสำหรับข้อนี้ค่ะหลักกฎหมายสมมุตินะคะบอกว่า ผู้ใดครอบครองทรัพย์สินผู้อื่นไว้โดยความสงบแล้วก็เปิดเผยนะคะสงบบวกเปิดเผยถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์ได้ครอบครองติดกันเป็นเวลา10ปีบุคคลนั้นได้กรรมสิทธิ์คำว่ากรรมสิทธิ์แปลว่าอะไรทุกคนกรรมสิทธิ์นะคะเป็นศัพท์กฎหมายพื้นฐานแปลว่าความเป็นเจ้าของนั่นเองความเป็นเจ้าของหมายความว่าการที่เขาไปครอบครองทรัพย์ผู้อื่นนะคะ เป็นทรัพย์ของคนอื่นก็จริงแต่ปรากฏว่าไปครอบครองโดยสงบเปิดเผยและติดต่อกันเป็นเวลา10ปีด้วย สงบ เปิดเผย ติดต่อกันนะคะย้ำว่าต้องติดต่อกัน10ปี ถึงจะกลายเป็นเจ้าของคนใหม่ นะคะทีนี้เนี่ย หลักกฎหมายที่2ค่ะให้ประเด็นของคำว่าติดต่อกันคืออะไรใช่ไหมเพราะว่าผู้ครอบครองนะคะถ้าคุณขาดยึดถือทรัพย์สินโดยไม่สมัครใจโดยไม่สมัครใจนะคะแปลว่าเราไม่ได้ตั้งใจหรอกที่เราไม่ได้ยึดถือต่อไม่ได้ครอบครองทรัพย์ต่อนะคะมันเป็นเพราะว่ามันมีเหตุมี accident ดังนั้นเนี่ยเขาบอกว่าถ้าได้คืนมาใน1ปีนับแต่ขาดยึดถือหรือได้คืนโดยการฟ้องคดีภายในกำหนด ท่านไม่ให้ถือว่าการครอบครองสะดุดหยุดลงแปลว่านะคะแปลว่า1มันจะต้องสตาร์ทมาจากการที่ขาดการยึดถือไม่สมัครใจ ต้องไม่สมัครใจก่อน แล้วก็2ค่ะได้คืน ใน1ปีเขาบอกว่ามันไม่สะดุดหยุดลง ได้คืนใน1ปีค่ะไม่สะดุดหยุดลงแปลว่าเรายังถือว่าติดต่อ กันนะคะเวลาเนี่ยมันยังครอบครองติดต่อกันไปเรื่อยๆ ซึ่งในข้อที่จริงที่พี่ให้นะคะพี่บอกว่าแหวนมีบ้านหนึ่งหลังมีนางหนูหินนะคะเป็นคนรับใช้ ต่อมานางแหวนค่ะเจ้าของบ้านเนี่ยไปเที่ยวต่างประเทศและไม่กลับมาอีกเลยหนูหินได้อาศัยอยู่ในบ้านนะคะโดยที่ชาวบ้านก็รับรู้ข้อเท็จจริงจนเวลาผ่านไปในปีที่8ค่ะเกิดอุทกภัยน้ำท่วมบ้านครึ่งหลัง นางหนูหินจึงขนของนะคะกลับภูมิลำเนา ก่อนหน้านี้เนี่ยครอบครองไป8ปีแล้วถูกไหมโดยสงบ แล้วก็เปิดเผยด้วย สงบเปิดเผย เวลาผ่านไปเข้าปีที่8แสดงว่าต้องเหลืออีก2ปีถูกไหมคะถึงจะได้กรรมสิทธิ์ถึงจะกลายเป็นเจ้าของปรากฏว่าเข้าปีที่8ปุ๊บนะคะกลับภูมิลำเนาแปลว่าขาดการยึดถือคือมันสะดุดหยุดลงหรือเปล่า แต่ประเด็นก็คือว่าการที่น้ำท่วมอะค่ะมันเป็นการขาดการยึดถือโดยไม่สมัครใจ เพราะฉะนั้นถ้าได้คืนภายใน1ปีนะคะเราจะไม่ถือว่าสะดุดหยุดลงนะ ผ่านไป7เดือนแค่7เดือนเองกลับมาที่บ้านหลังนี้อีกครั้งแสดงว่าเวลาไม่ได้สะดุดหยุดลงจนครอบครองไปอีก7เดือนค่ะได้ฟ้องคดีขอให้ตนมีกรรมสิทธิ์ทุกคนคะถามว่าได้กรรมสิทธิ์ในบ้านหลังนี้หรือไม่ ข้อนี้เนี่ย ตอบถูกกันค่อนข้างน้อยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอันหนึ่งก็คือมีการครอบครองโดยสงบเปิดเผยก็จริงแต่เราต้องดูระยะเวลานะคะว่าครบ10ปีหรือเปล่า ซึ่งข้อนี้ค่ะ ครบ10ปีไหมคะ8บวก7เดือนนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้สะดุดหยุดลง เวลาผ่านไปอีก7เดือนค่ะ อันนี้คือ7เดือนแรกที่เขาไม่อยู่นะคะ7เดือนแรกที่เขาไม่อยู่เรานับต่อไปด้วย แล้วก็7เดือนหลัง8ปีบวก7เดือนบวก7เดือนค่ะ ไม่ถึง10ปี เพราะฉะนั้นไม่ได้กรรมสิทธิ์ แต่ทีนี้เนี่ยหลายคนนะคะจะตอบมาก็คือขอไข่ไม่ได้เนื่องจากครอบครองไม่ครบตามกำหนดเวลาอ่ะถูกต้องก็จริง แต่อีกเหตุผลค่ะ มันก็ถูกต้องด้วยนะคะ ไม่ใช่เจ้าของบ้านด้วย ดังนั้นเนี่ยจึงเฉลยข้ององูนั่นเองนะคะ เฉลยข้ององู